ใส่เดี๋ยวตาสอย
หวัดดีพี่น้องปองปายจ้าหวัดดีจากพัทยาด้วยจ้ะมือนี่อาต่อยอยู่พัทยาอยู่จ้ะลงมาได้3 มื้อละจ้ะ น้องไส้ สอยมะม่วงน้ำดอกไม้เสือมะบ่ม อาต่อยสิท่านเอาไปกินอันเยอรมันบ่น้อนี่
เรียบร้อย
วันนี้กับวันที่19เนาะอาต่อยกลับพุ่นแหละวันที่15 เมษาอาต่อยบินกลับ
ได้เปล่า ได้ที่
ลูกนี้ยังดิบอยู่ใช่ไหมชาย
อันนี้น่าจะอ่อน
แล้วอุ้ยถ้าลงมาอ่อนเก็บไม่กินเปรี้ยวสักลูก ระวังชายอย่าขึ้นไปสูง
ตาใช้ยังระวังตกหน้า
ว่ามันย้อนแดด รถขายอะไรเนี่ย พีทรอรับใช่ไหมลูก ไหนพีทอยู่ไหนอะ อ๋อหนูรับมะม่วงตาใช่ไหมลูก รับได้ปะ
ถือว่ามันแก่แล้วนะ
โอ้โหระวังยางโดนตานะลูกหลับตาไว้ก่อนลูกก่อนหยิบ ให้เจ๊หยิบมา
ตา
ตาวะโอ้ยเดี๋ยว ได้ป่ะลูก
เอาใส่
มันขี้มูก
เอาใส่ในกระป๋องค่อยๆค่อย
ค่อยๆวางอ้าวนี่เหรียญช่วยให้อีกลูกนึงลูก
ๆค่อยๆนะ
น้องพีทเก่งจังเลยช่วยเก็บใช่ไหมค่อยๆใช่
ตาหลอกกิน ขี้มูก
ใช่ไหมเป็นขี้มูกใช่ไหมเดี๋ยวอย่าไปโดนเสื้อนะลูกเดี๋ยวไปล้างมือก่อนนะลูกนะ
ห้ามเล่นนะ
เดี๋ยวก็ล้างมือทีเดียวลูกหน่อย ตาชายสอยมะม่วงเห็นไหม วันพีชเก่งจังเลย ตรงนั้นทั้งหมดเลยใช่ไหม
คิดว่าน่าจะทั้งหมดเลยนะครับ
มันก็มีพวงอยู่ตรงหน้าชายในพวงใหญ่น่ะเอามือจับก็ถึงไหม ตรงฝั่งขวามือใกล้ๆมือเลยมันมี วันพีชมาไกลเลย ระวังนะลูกอย่างแงนหน้าขึ้นมองเดี๋ยวยางมะม่วงมันหยดลงตา น่าตรงข้างขวาน่ะเยอะเลยชายกลุ่มนั้นน่ะ เพียบโอ้เดี๋ยวหล่นลงหัวเจ้ เฮ้ย มะม่วงหล่น แตกไหมลูกไม่เป็นไรใส่กระแป๋งไว้ ดีนะเมื่อกี้พีชยืนอยู่ห่าง เอาลงมาก่อนได้ไหม ชายระวังตกนะ
หล่นแล้ว
อุ้ย อุ้ย
นี่หล่นเอง
อันนี้หล่นเอง เป็นไงลูกโดนพิษเปล่า เกือบใช่ไหมลูก ม่วงตกลงมาแตก
เฮ้ย
หนึ่งลูก
ค่อยๆค่อยๆ
นะ ยายช่วยค่อยๆวางเอาลูก ค่อยๆวางนะลูกครับ นี่นะ ค่อยๆมันติดยาง
ตัวที่มันแก่มันเหลืองไหมหรือมันขาว
ขาวเปรี้ยวอยู่ เนี่ย
ขาวยังเปรี้ยว
ขาวยังเปรี้ยว
อย่างนี้จะบ่มหลายวันงั้นเดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนไหม
เอาแค่นี้ก่อน
เพราะที่เหลือมันดูแล้วน่าจะยังไม่
ขาวยังเปรี้ยว
มันต้องให้ออกเหลืองๆเก็บได้เลย
มันยังเปรี้ยวอยู่มันถึงจะขาวนะลุงเนาะ พอแล้วลูก ใช่ไหมลูกนะเดี๋ยวรับไม้ตามมา มาชายมา จับไว้ลูกเดี๋ยวก็ปล่อยลงอุ๊บ
เขาดูขั้วมันดำๆนึกว่ามันจะเหลือง
จับไว้ก่อนลูก เดี๋ยวจะทาลงหน่อยก่อน
มองสีเขียวไป
มะม่วงมันสีเขียวไปได้ยินไหมตาชาย
นี่มันจะดำปี
มันดำปีก็มีใช่ไหมลูก
เดี๋ยวเอาไปแช่น้ำก็รู้ว่าแก่ป่ะ
ทำไมเอาจะดูไงวะให้มันรู้ว่าแก่
มันจม
อ๋อถ้ามันจมเดี๋ยวลองเทส
เนี่ยมันจม
อ้าวเคล็ดลับอีกแล้ว อ้าวมันจะยังไม่จมเลยไม่ได้เปิดน้ำใส่เดี๋ยวเราเปิดน้ำแช่
น่ะ มันจมนะเปล่า
เนี่ย เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวยายเอา ยำกินเนาะ
เนี่ยมันจมไป
มันจมถ้ามันจมแสดงมันแก่ใช่ไหม
เนี่ยมันจม
ยายลงได้ป่ะ
แต่ มันจมนี่
เดี๋ ยวถ่ายคนจะถ่ายตูดคนปีนลง
จ้า
เนี่ยมัน
ต้นมะม่วงนี่มันก็เท่าไหร่สาม
หน้าม่วง
เท่าบ้านนะ33เฮ้ย
หลังบ้านนิดนึงแต่ก็ซื้อบ้านเมืองก็มาปลูกเลย
ก็มาตอนท้องทิมมี่อยู่ในท้องอยู่เลย
เฮ้ยแต่นี้ก็ปลูกไว้ก่อน
33 ปลูกไว้ก่อนใช่ไหม
ปลูกไว้ก่อน
โอ้โห ไหนลองเทสดูสิ ข้างบ้านเต็มไปเบิดเพื่อนๆแต่ไม่เป็นไร นี่แหละธรรมชาติดี
ดาไฟ
เคล็ดลับเขาจะดูว่ามะม่วง แก่ไหมถ้าแก่มันจะจมถ้าอ่อนมันจะลอยใช่ไหม
ถ้าอ่อนจะลอย
กูใจสอง
แล้วตกลงพีทหนูว่ามันลอยหรือมันจมลูก
เฮ้ย
เดี๋ยวเพิ่ง
ตา ล้างมือก่อน
ใช่ล้างมือก่อนมือก็ติดยางเอาถูเอาล้างอีกทีนึงลูกเอามือถูด้วย
แต่ว่ายังไม่แก่ ยังไม่แก่จัด
ไง มันลอยถ้าลอยอย่างนี้แสดงว่าไม่แก่จัดพีทหนูขยับออกแป๊บนึงลูก
ยังไม่แก่จัด หนูถอยออกนิดนึง
อ๋อถ้ามันลอยขึ้นอย่างนี้แสดงว่ามะม่วงยังไม่แก่ใช่ไหม
ตา แก่ เอ้ย
จะมีกึ่งแก่อยู่ตัวเดียวเอง
ใช่ใช่ใช่ ใบชะพูเพื่อนนี่ปลูกไปตั้งหลายปีแล้วพี่สาวเอาต่อยแล้วปลูกไว้อันนี้ก็ต้นมะกรูดจ้ะ กล้วยไม้เต็มไปเบิด
นี่หยิบมาลูกหนึ่งเร็ว
หยิบมาอีกลูกมา น้องพีทก็ช่วยเก่งนะน่ะ ต้นไม้เต็มบ้านจ้ะนี่ ตรงนั้นก็เป็นต้นกระบองเพชรต้นอย่างเดียวเอาต่อยตีเก็บผัก ให้เบิ่งได้อจ้ะเพื่อนอันนี้ก็จะเป็นหมองผักคุณหนูนี่ก็จะเป็นเห็ดเพาะเห็ดกันงานเอาต่อยถึงเก็บอีกหลายจะเพราะว่าบ่มีคนดูแลเนาะ พี่สาวเอาต่อยแล้วป่วย ช่วงนี้ก็ต้องดูแลกันเองจ้ะเดี๋ยวเอาต่อยติเคลียร์ก่อนบินกลับแล้วก็เดี๋ยวอีกประมาณเดือนครึ่งเอาต่อยกับบินกลับมาใหม่จ้ะเพื่อน